อยู่กับผมคนเดิมครับผม peem Channel ครับผมเมื่อคืนใครได้ดูคลิปล่าสุดที่ผมอัพไปห้างท้ายก็คือสามารถเข้าไปชมได้นะ สวัสดีครับผมพบกับ peem Channel ช่องของคนรักเกมและวันนี้ อยู่กันที่ไหนครับ อยู่กันที่ เบสเฮาส์รีสอร์ทปากบาราจังหวัดสตูลนะครับผม อยู่กับผมคนเดิมครับผม peem Channel ครับผมเมื่อคืนใครได้ดูคลิปล่าสุดที่ผมอัพไปห้างท้ายก็คือสามารถเข้าไปชมได้นะครับ วันนี้ผมจะมาชมพาทัวร์ชมบ้าน นะครับ ไม่ได้บอกไว้ในคลิปที่แล้ว แต่จะเป็นคลิปที่ตั้งใจจะทำนะครับ ช่วงที่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาตอนแรกผมว่าจะทำแต่พอดีว่าหนึ่งเราไม่มีคนช่วยถ่ายสองเราไม่มี ผมไม่มี feel ผมง่วง feel ผมคือช่วงพักผ่อน ผมจะง่วง ช่วงพักผ่อนแบบวันหยุดทั้งทีอยากจะนอนเนาะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนะครับ เพื่อให้การถ่ายทอดแล้วก็การสื่อสารนะครับ ชัดขึ้น โอเค เดี๋ยวเราจะพาทัวร์ชมบ้านตั้งแต่ตรงนี้นะครับเห็นไหม โอเค เดี๋ยวผมขอ ตัดภาพไปเปลี่ยนมุมกล้องเป็นด้านหลังนะครับผม คุณไปหาอาหารเช้ากินในงบ 50 บาท นะครับผมไม่ใช่5บาทนะชู5นิ้วไม่ใช่50 บาทนะ50 บาทนะครับผม ก็เดี๋ยวเราออกไปหาอะไรกินกัน โอเค ไปกันเลย